ค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ <laughs> รถขนรถเกี่ยวมาแหม มาติดอันบ่ออยู่อันกลางทางนี่ บัดว่าหั้นอันใส่รถเกี่ยวมานำเด้ แต่ว่าพู้นขี่ไปส่งรถเกี่ยวอยู่ทางพู้นได้ บัดทีนี้กลับมารถเปล่า ติดซ้ำ มันเป็นนำรถ สป.บ่ เอารถ สป. ลงแล้วรถบ่ไปซ้ำ พู้น เดี๋ยวให้บ่าวตุ้ยเดินไปตามรถเกี่ยวมาดึงนะคะ ไม่ไหวค่ะ รถติด <laughs> ไคแน่อยู่ดอก รถเกี่ยวข้าวใส่ไปหน่อยนึง ข้าวบ่ทันหลาย เขาก็ว่า อันมันว่ามันสิฟ้าวไปเบิ่งลูกพี่มัน ก็ว่ามันคือบ่ไปจักเทื่อ มันคือจอดรถโดนแท้ <laughs> เพิ่นก็บ่ไปเอิ้นหมู่เด้ อันเพิ่นก็กุมเฮ็ดกับเพิ่นอยู่เดียว ก็เลยว่ามันคือจอดโดนแท้ ก็เลยย่างมาเบิ่ง โอ้ย รถติด ไปตามรถเกี่ยวล่ะ ให้รถเกี่ยวมาดึงให้ อาเช้ามันย่างมาหยัง มันคือบ่บอกลูกพี่มัน มันว่าจะกลับไปเอาหมวกอยู่บ้านนะ ลืมหยิบหมวกในรถกระบะมาเมื่อกี้ แดดก็ฮ้อน บ่มีหมวกใส่ หลงสาว อะไรคือบ่มาจักเทื่อ คือเกี่ยวเซยอยู่ ยังบ่มีผู้ใดบอก <laughs> ยังเกี่ยวเสยอยู่ ยังบ่ทันฮู้บ่ บอกเกอร์แล้วบ่ บอกเกอร์ยัง เอาบอกมันแล้ว มันก็ยังเกี่ยวเสยอยู่ ไปเบิ่ง ติดล้อใดแน่ เกียร์รถเพิ่นก็ใส่ยากเอาเหลือ ติดล้อนี่
เออ บ่ได้ดอก นี่บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
ฟรีไปเลย
เดี๋ยวจะเอาขึ้นเลย
ก็ยังว่าให้ย่างไปตามมันนี่ล่ะ มันย่างไปตามผู้ใด <laughs> เราว่าเป่งน้ำใส่เลย เอา บัดมีรถเกี่ยวมันคือบ่ติดจ้ะ <laughs> ไปเอารถเกี่ยวมาใส่ใหม่ <laughs> เอาลองเบิ่ง หาออกมานี่ <laughs> ทางนู้นมันติดบ่ ฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนู้นมันติดบ่
เอิ้นมาหยัง
เอิ้นมาอยู่รถ
รถเกี่ยวเป็นหยังอีกเว้ย มันดังกดกดกดอยู่ทางใน
อีหลีนะ ตายละ
รถล้มเด้ อยู่บ้านวะนี่ กำลังมา มานี่นะ โทรบอกเขา โทรบอกเขารถล้ม
มันสิไปโทรบอกไผ ถ้าเฮาบ่ย่างมา มันก็สิกุมเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
คือเขาวางว่ามือ ลองมาเนาะ วางหน้าไหน หน้านั่นแหละ เกี่ยว เกี่ยวมาสิเกี่ยว เพราะว่ามันสิบ่มีหม่องตาก เอาเลย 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 ใส่มาละ
อิหยังอะ เด็กนักเรียน มึงเลิกเรียนแล้วติ ถอยหลังบ่ได้เหรอ
เอาคนนั้นมาหมุนเลย เอาคนมาหมุนก่อน
ล้างล้อ ล้างล้อ อันนี้แค่จอดล้างล้อเฉยๆนะ ไม่มีอะไร
อยู่ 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 คลิปล้อนะ ไป มันไปอยู่แล้วล่ะนี่ โอ้ ดินมันก็คุด โอ้ย ทางเราไปราคา
ว่าแต่บ่าวอัดวะ บ่าวอัดเคยติดไปหนึ่งว่าอยู่บ้านแวง เอาแมคโครลง
เอา
เลยเก็บบ้านเก็บออก
ก็เกยเอามาลากได้บ่นี่ ไป โอ้ย ยางมาเอายางไก่แล้วออกมา เอารถยางมาลากกัน
โอ้ย แฮงบ่ถึงหรอกเว้ย
โอ้ย กระตุกหน่อยเดียวนะ ตึ๊กหน่อยเดียว กูอยากหัวเด้ เอาอยู่ซอยกันจักหน่อยมั้งน่ะ เดินหน้าเด้อ
เอาไป
มาไปเข้า จัดแสงมาแม่
เออ กูสิอยากเปียกขี้ต้มวะ
โอ้ย มาเบื่อนะ
ผุ่นบ่พี่ โตลงน้ำไปเลย
เฮ้ย
เอา หนึ่ง สอง สาม ใส่เกียร์ยากแฮงรถคันนี้ เอายัง เฮ้ย
แฮงบ่ถึงนะ แฮงบ่ถึงหรอก แฮงบ่ถึงหรอก
จังได๋ล่ะ
ก็หายดมมันนะ
หายดมก่อน
อยู่ทางไปครับ ยังกำลังสิครับ รถเทรลเลอร์ติดทาง ติดไปทาง รถลุกติด
ก็หายดมมึงเลย
โอ้ เก่า โอ้ แนวนั้นตกหลุมนี่เลยอะ รถตกหลุมเลยติดทาง ติดหลุม ขึ้นหลุมบ่ได้ ติดที่แต่แทบอยู่นี่
มาได้ค่ะ เอฟซี โทรหาตาดมก่อน
ลงแล้ว รถเปล่า รถเปล่า
เอารถเครื่องมาขึ้นให้มันหนักบ้างน่ะ โอ้ มันขึ้นได้ยังอยู่ไปหล่น
เลย
ไอ้ดมบ่